มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นครับ มีพนักงานส่งพัสดุท่านหนึ่ง ชื่อว่าคุณภัครกรพุทธานนท์นะออกมาเปิดเผยเรื่องราวที่ถือว่าเป็นเรื่องที่ที่ดี แล้วก็เป็นน้ำใจของคนไทยนะครับเขาบอกว่าตัวเองเนี่ยนำพัสดุไปส่งให้ที่บ้านหลังหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาก็เคยไปส่งพัสดุที่บ้านหลังนี้มาแล้วหลายครั้ง ล่าสุดไปแล้วปรากฏว่าคนในบ้านเขากำลังนั่งทานข้าวกันอยู่ ก็ทักชวนบอกว่ามามามาทานข้าวกันเลยทีแรกก็ตกใจ
อืม
แต่ก็แบบปฏิเสธไปอ่ะ คือก็คิดว่าเขาน่าจะชวนตามมารยาทก็เกรงใจอ่ะ
ค่ะ
ป้าบอกเลยบอกว่าถ้าไม่มาทานคราวหน้าไม่ต้องมาส่งของที่บ้านแล้วนะ
<chuckles>
ดูสิ ดูความน่ารักอ่ะตัดสินใจ
ค่ะ
ก็ไปทาน
อืม
ไปทานด้วยกันนะครับเขาบอกว่าวันนั้นอากาศร้อนมาก สามสิบแปด องศา ได้ทานทั้งข้าว ได้ดื่มทั้งน้ำเย็นๆ คุณแอมคิดดู คือมันไม่ใช่แค่อิ่มท้องแล้วก็สบายตัวนะ แต่ว่ามันแสดงถึงความมีน้ำใจของคนไทยอ่ะ
ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่าเป็นแบบนี้หลายบ้าน นี่แหละคือความมีน้ำใจของคนไทย สร้างความประทับใจให้กับคุณภัครกร ซึ่งเป็นพนักงานส่งพัสดุอย่างมาก